ครับผมนายธวัฒน์พลตระกูลม.4/4 เลขที่ 4 ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณชนจันทรกรมม.4/4ที่3ครับ และนี่แขกรับเชิญของเราพิธีกรพิเศษ นายธนพลธนทันจิรภาสเลขที่ 10 ชั้นม.4/4 ครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่อง งานของฟิสิกส์กันนะครับ
นั่นแหละครับ งานในฟิสิกส์คือ ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงนั้น สามารถด้วยคำนวณได้จากสูตร W เท่ากับ F คูณ S cos C เซตา W คืองานมีหน่วยเป็นจูล F คือแรงที่กระทำมีหน่วยเป็นนิวตัน S คือการกระจัดมีหน่วยเป็นเมตร cos เซตาค่าของมุมเซตาระหว่างทิศทางของแรงกับการกระจัดนะครับ และนี่คือตัวอย่างของการทำนะครับผม
จากการหางานสูตรที่เราพูดไปคือ W เท่ากับ F คูณ S ซึ่ง W คือแรงงานของจูล และ F คือ แรง และ S คือการกระจัด และโดยที่ซึ่งเรามีกำหนดค่า F ของหุ่นยนต์ตัวนี้ได้คือ 100 นิวตัน และมีการกระจัดเป็น 0.50 เมตร และนี่คือตัวอย่างของเรา รถเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B โดยที่ใช้ งาน เป็น 200 จูล เพราะอะไร เพราะ W เท่ากับ F คูณ S ซึ่ง F คือ แรงของวัตถุ ซึ่งวัตถุชิ้นนี้เราให้แรงมันออกแรง 100 นิวตัน และการกระจัดเป็น 0.50 เมตร ซึ่งจากการคำนวณกันแล้วเราจะได้การหางานคือ 200 จูล จากจุด A ไปจุด B ครับ จากที่เราพูดไปเมื่อกี้มันคือการหาแรงงานจูลก็คือเป็นแนวแกน x คือการเคลื่อนที่แนวราบ ส่วนรอบนี้เราจะพูดถึงเรื่องของงานจากการเคลื่อนที่แนวแกน y กันนะครับ ก็คือ สูตรเหมือนเดิมเลย W เท่ากับ Fs โดยที่ W นี่การคือจูลและ F คืองานและ S คือการกระจัด เช่น เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าบล็อกแล้วกันบล็อกหนึ่งบล็อก มีมวลอยู่ 1 กิโล และมีและ S การกระจัดอยู่ที่ 1 เมตร โดยที่เราจะปล่อยมันลงมา โดยที่เราคำนวณกันได้คือ F เท่ากับ mg โดยที่ m คือมวลของวัตถุนี้คือ 1 และ g นี่คือมันเป็น 9.8 แต่เราจะให้มันเป็น แทนด้วย 10 เพื่อให้คำนวณง่ายขึ้น ก็จะกลายเป็น mg เท่ากับ 10 แล้ว 10 เราก็จะไปคูณกับ 1 เมตรที่เป็น s การกระจัดของวัตถุนี้ ซึ่งเราจะทำให้ได้แรงของงานของวัตถุนี้เป็น 10 กิโล 10 จูลนะครับ เป็นแกนแนว y ยกตัวอย่างเช่นก็พวกบอลลูน อะไรอย่างนี้ครับผมครับ